6 สัญญาณของภาวะขาดธาตุซิงค์ในเด็กที่พ่อแม่ต้องรู้ ผู้ปกครองควรพาบุตรหลานไปพบแพทย์หากมีอาการดังต่อไปนี้ 1. เด็กมีอาการเบื่ออาหารและไม่มีความอยากอาหาร เนื่องจากซิงค์มีส่วนร่วมในการปกป้องต่อมรับรสบนลิ้นของเด็ก เมื่อขาดซิงค์เด็กจะสูญเสียความอยากอาหาร จะไม่ตื่นเต้น และจะไม่ชอบลองอาหารใหม่ๆ 2. เด็กมีการย่อยอาหารไม่ดีและน้ำหนักขึ้นช้า ซิงค์เป็นสารอาหารรองที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเอนไซม์มากกว่า 100 ชนิด เช่น เอนไซม์ย่อยอะไมเลส โพลีเมอเรส หรือเอนไซม์เมตาบอลิซึมอื่นๆ ดังนั้นเด็กที่ขาดซิงค์จะมีการย่อยอาหารได้ไม่ดีและน้ำหนักเพิ่มขึ้นช้าเมื่อเทียบกับเด็กวัยเดียวกัน 3. เด็กมีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอและป่วยบ่อย ป่วยซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเมื่อมีอาการป่วยก็จะป่วยยืดเยื้อกว่าเด็กทั่วไปเช่น เด็กคนอื่นจะฟื้นตัวได้หลังจากผ่านไป 5-7 วันเท่านั้น แต่เด็กที่ขาดธาตุซิงค์หายยาก ใช้เวลาประมาณ 10-20 วันจึงจะดี หรือลูกน้อยของคุณอาจมีภาวะแทรกซ้อน เช่น โรคหูน้ำหนวก โรคปอดบวม และมีความเสี่ยงในการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสูง 4. เด็กมีอาการท้องเสียเป็นเวลานาน 5 เด็กมีแผลที่หายยาก เมื่อลูกน้อยของคุณขาดธาตุซิงค์ กระบวนการเพิ่มจำนวนเซลล์ก็ไม่ดีเช่นกัน ทำให้เกิดบาดแผลและแผลที่เกิดซ้ำซึ่งเปื่อยเน่าและรักษาได้ยาก 6. เด็กมีภาวะผมร่วง เล็บหักง่าย และมีรอยบุบเล็กน้อยปรากฏบนเล็บ หากลูกน้อยของคุณมีอาการ 3 ใน 6 ข้างต้น ความเป็นไปได้ที่ลูกน้อยของคุณจะขาดซิงค์มีสูงมาก ผู้ปกครองควรพาบุตรของคุณไปตรวจสุขภาพเพื่อเสริมซิงค์ให้ทันที